พบกับพุทธคุณดี ของขลังเด็ด เครื่องรางครบเซตกับ Eagle of No สวัสดีครับ พบกับ Eagle of No กันอีกครั้ง วันนี้เราจะนำเสนอเรื่องอะไรนั้น โปรดติดตามรับชมกันได้เลยครับ
สมัยก่อนที่วัดมารวิชัยมีงูเห่าเผือกอยู่คู่หนึ่ง อาศัยอยู่บริเวณอุโบสถ เมื่อหลวงพ่อมีลงโบสถ์เพื่อทำวัดสวดมนต์คราวใด งูเห่าเผือกทั้งสองจะเข้าไปอยู่ด้วย เพราะในสมัยนั้นโบสถ์ยังชำรุดผุพัง งูจึงเลื้อยเข้าออกได้อย่างสบาย พอหลวงพ่อมีออกจากโบสถ์งูแสนรู้ทั้งสองจะเลื้อยคู่กัน เหมือนกันตามออกมาส่งเป็นดังนี้มาหลายสิบปี บางครั้งถ้ามันเห็นหลวงพ่อมีเดินมาพร้อมลูกศิษย์หรือชาวบ้าน มันจะเลื้อยเข้ามาหาเสมือนเป็นการตอบรับโดยไม่เกรงกลัวใคร และไม่เคยทำร้ายผู้ใดเลยแม้แต่น้อย ซึ่งหลวงพ่อมีก็ห้ามศิษย์และชาวบ้านทุกคนทำร้ายงูเห่าเผือกที่แสนเชื่องทั้งสองตัวอย่างเด็ดขาด จนคราวที่หลวงพ่อมีท่านได้สร้างแหวนพรหมสีหน้าขึ้นปลุกเสกทางด้านป้องกันงูและเขี้ยวงาโดยเฉพาะทำให้ชาวบ้านหัวใสคนหนึ่งเห็นว่าหากใส่แหวนพรหมสีหน้าแล้วกันงูได้ชะงักนัก ในสมัยท่านมีชีวิตอยู่ ท่านจะทำพิธีเป่ายันพรหมสีหน้าท่านว่ายันเกาะเพชร เป่าไปรักษายากเล่ายากับชาวบ้านมันของคู่กัน ท่านว่าวิชาพรหมสีหน้ารักษาง่ายกว่าแถมคุณวิเศษก็ไม่เป็นรองยันเกาะเพชร ทั้งอยู่ยงคงกระพันเมตตามหานิยมหนุนดวง เรื่องกันสัตว์มีพิษก็ไม่เป็นรองยันเกาะเพชร การเป่ายันเกาะเพชรต้องหลวงพ่อเชิญ เป่ายันพรหมสีหน้าต้องหลวงพ่อมี รักษาคนป่วยสืบสานตำนานหมอต้องหลวงพ่อเมียน สามสิทธิ์หลวงพ่อปานวัดบางนมโค ชาวบ้านคนนั้นจึงใส่แหวนไปจับงูขายเป็นอาชีพ แล้วบังเกิดความฮึกเหิมว่าเห็นงูเห่าเผือกหายาก และมีราคาสูง ลืมคำสั่งห้ามของหลวงพ่อมี แอบขโมยจับไปขายหนึ่งตัว เมื่อหลวงพ่อมีทราบเรื่อง และเห็นว่าไหนๆงูก็ถูกขายไปแล้ว ท่านก็ได้แต่ดุและว่ากล่าวตักเตือนตามลักษณะพระนักเลงของท่านว่า ให้ผู้นั้นเลิกอาชีพจับงูขาย และห้ามนำแหวนพรหมสีหน้าใส่จับงูขายอีกเด็ดขาด ไม่เช่นนั้นเกิดเรื่องแน่ ก็เป็นจริงตามคำที่หลวงพ่อพูดทุกประการ ชาวบ้านผู้นั้นอ้างว่า ความยากจนมีความจำเป็นต้องจับงูขายเลี้ยงชีพต่อไปอีก หาได้เชื่อฟังคำตักเตือนของหลวงพ่อแม้แต่น้อย แล้วกรรมก็ตามทันเร็วจริงๆ อีกสามวันต่อมา ชายผู้นั้นลืมนำแหวนใส่นิ้วไปจับงูเหมือนเช่นเคย จึงถูกงูกัดตายในที่สุด ปัจจุบันงูเห่าเผือกที่ยังมีชีวิตอยู่ก็ยังเหลืออีกหนึ่งตัว แต่แก่มากแล้ว และตั้งแต่คู่ของมันซึ่งเข้าใจว่าจะเป็นงูตัวเมียที่ถูกจับไปขาย ก็ไม่เคยโผล่ออกมาให้ผู้ใดพบเห็นมันอีกเลย ตะกรุดของหลวงพ่อมีนอกจากจะใช้กันงูดีแล้ว เรื่องสุนัขก็เหมือนกัน เคยมีประสบการณ์มาแล้วนักต่อนัก ชาวบ้านพกตะกรุดหลวงพ่อมี ถูกสุนัขกัดแล้วก็กัดไม่เข้า เรียกว่าสุนัขเฝ้านาเฝ้าบ้านที่ว่าดุดุยังไม่เคยได้เลือดแม้แต่รายเดียว ชาวบ้านทั้งหลายจึงนิยมนำตะกรุดของหลวงพ่อมีผูกเอวเด็กสำหรับป้องกันงูและสุนัขกัดอีกด้วย ขนาดเคยมีเด็กถูกสุนัขลุมฟัดลงไปนอนกับพื้น ยังไม่มีร่องรอยเขี้ยวปรากฏให้เห็นจนเป็นที่เลื่องลือ
ก็จบกันไปแล้วนะครับสำหรับการนำเสนอในครั้งนี้ ในคลิปต่อไปเราจะนำเสนอเรื่องอะไรนั้น โปรดติดตามกันด้วยนะครับ ถ้าชอบโปรดกดไลค์ ถ้าถูกใจโปรดกดแชร์ ถ้าไม่อยากพลาดคลิปใหม่ๆ โปรดกด ซับสไครบ์ อย่าลืมกดกระดิ่งกันด้วยนะครับ เพื่อจะได้เป็นการแจ้งเตือนการอัปเดตคลิปมาใหม่